เดี๋ยววันนี้นีน่าพามาดูซูคินีกับฟักทองนะต้นจะเหมือนกันเลยก็คือเป็นพุ่มจะไม่เลื้อยนะคะ ลองมาดูกัน แต่ว่าพอออกลูกออกมาลูกจะแตกต่างกันตรงที่ว่าฟักทองก็คือฟักทองซูคินีก็คือซูคินีอ่ามาดูก่อนนะ ว่ามันเป็นยังไง ดูต้นฟักทองค่ะนี่คือต้นฟักทองมันจะเป็นพุ่มจะไม่เลื้อยนะคะ จะไม่เลื้อยเป็นพุ่มเหมือนต้นซูคินี อันนี้มาดูเนี่ยข้างๆกันเห็นไหมใบแตกต่างกัน ใบสีเขียวๆเนี่ย นะ มันคือซูคินีนะคะ มันเป็นพุ่มเหมือนกันนะคะแต่ว่า ลูกไม่เหมือนกัน <laughs> มาดูลูกฟักทองนะคะฟักทองพุ่ม นะคะลูกมันจะเป็นแบบนี้ นะ ลูกมันอันนี้คือกิ่งแขนงที่มันออกจากต้นนะคะ แขนงหนึ่งก็นี่น่าเก็บไว้สองลูกสองลูกก็ผสมเกสรให้นะคะ ผสมเกสรให้นะก็มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแขนงนะคะ หนึ่ง บางแขนงก็ลูกหนึ่งนะนี่น่าเก็บไว้ สวยนะลูกมันจะแบนๆสีขาว นะ ส่วนซูกินี <laughs> ซูกินีมัน นะเป็นพุ่มเหมือนกันลูกมันก็จะมีลักษณะ แบบนี้เนาะ ใครๆก็รู้เนาะ นีน่าว่า หลายๆคนก็จะรู้จักดีนะฮะ ไม่ใช่ของแปลก แต่ของแปลกก็คือนีน่ามี ต้นฟักทองต้นหนึ่งนะคิดว่าเป็นฟักทองแต่นีน่าไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่ฟักทองหรือซูกินี นะแต่ว่ามันเลื้อยเหมือนฟักทองนะเหมือนฟักทองทุกอย่างนะคะ มาดูนะคะแต่ว่าลูกมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> กลายพันธุ์หรือเปล่านีน่าไม่รู้อะลองดู อ่ะนีน่าให้ดูไกลๆนี่มันจะเลื้อยเหมือนฟักทองแบบเนี้ย อันนี้มันงอกขึ้นเองนะนีน่าไม่ได้ปลูกเลยนะ แล้วก็ พอนีน่าเห็นลูกมันแล้วนีน่ายังคิดว่า ดูสิ ยังคิดว่ามันคืออะไร มันคือฟักทองหรือมันคือลูกซูกินี นะมาดูใกล้ๆนะเดี๋ยวนีน่าให้ดู เนี่ย ลูกเป็นแบบเนี้ย ดูสิ เนี่ยลูกมันเป็นแบบเนี้ย แต่ว่าเป็นลูกกลมนีน่าไม่เคยกินนะถามว่าที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตมีไหม มีซูคินีลูกกลมๆนะมีอยู่นะลูกเล็กๆลูกกลมๆเนี่ย แต่ว่า นีน่าไม่เคยกินไม่เคยซื้อมากิน นะแล้วมันงอกขึ้นมาได้อย่างไร นีน่ายังงงๆงอกอยู่สองต้นเนี่ย ต้นนั้นกับต้นนั้นนีน่าก็เห็นว่าเออมันคงเป็นฟักทองก็เลยเก็บไว้ นะ เออแต่นีน่าเอา เอาดอกฟักทองพุ่มฮะ ลูกขาวนะ ดอกเกสรตัวผู้มาผสมให้นะ เพราะว่าเออลูกแรกนี่มันไม่มีดอกตัวผู้ ก็เลยต้องเอามาผสมให้อันนี้ ดอกที่สอง ดอกที่สองนีน่าก็เอาฟักทองตัวผู้เอ้ยฟักทองไอ้สีขาวตัวเกสรตัวผู้นะมาผสมให้เนี่ย เนี่ยมาผสมมันก็ติดนะนี่ เออแต่ไม่รู้ลูกมันจะเป็นยังไงนะไม่ได้ นะไม่รู้ว่าลูกมันจะเป็นอะไรออกมาเป็นอะไรนะ แต่มันไม่ใช่ฟักทองนะนี่น่าดูแล้วเนื้อมันมันไม่เหมือนฟักทอง ดูสิเนื้อมันเหมือน เหมือนสุคนีลูกกลมแล้วมันมางอกได้ยังไงฮะนี่น่าจริงๆนะนี่น่า เออ เล่าให้แม่ฟังนะแม่นีน่าบอกว่าอะไรรู้ไหม บอกว่าสงสัยนกมันกินนะแล้วมันก็มาขี้แล้วก็มางอกเออคงจะใช่ นะแม่ก็ยังคิดออกแต่นีน่ายังงงอยู่เพราะอะไรเพราะนีน่าจะมีเห็นไหม มีบ้านนกไว้ใส่อาหารให้นกตรงนั้น แล้วก็มีสำหรับให้นกฟักไข่อะไรเงี้ยแถวตรงมุมตรงนั้นเห็นไกลๆไหมคะ นั่นแหละ เออก็คงจะใช่มั้ง ก็ไม่มีอะไรแค่นีน่าเห็นของแปลกๆนีน่าสงสัยก็เลยอยากจะ พามาดู <laughs> ยังไงก็ ใครมี คำตอบ ให้ก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างก็ได้นะ แค่นี้ก่อนพบกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย